ขายไม่ได้แล้ว นี้ ผมคิด คู่ละ25 บาท นี้คู่ละ40โบริบบิ้นทำเอง
อันนี้กระเป๋าสะพายคู่ละใบละ50 บาท อันนี้ ใบละ40 บาท นี่ ตั้งแต่แรกเกิดเลยน้องออกมาแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดก็ตอนนั้นไปคลอดที่โรงพยาบาลพิษณุโลกอยู่เป็นเดือนเดือนกว่า ก็ออกมาแล้วทีนี้ อายุ4 เดือนหัวโตคอไม่แข็ง เป็นน้ำในสมองเยอะก็เลยผ่าตัด ก็ผ่าตัดมา3 ครั้งแล้วน้องแย่ช่วงนั้นอยู่ ICU ใส่ท่อช่วยหายใจประมาณเกือบ3 เดือนได้ ก็ ท่อช่วยหายใจรุด ก็หายใจเองได้หายใจเองไหวก็เลยกลับมาอยู่บ้านก็ช่วงนั้นก็เข้าออกออกโรงพยาบาลเกือบทุกเดือนเลยจน2 ขวบกว่าจนที่ป่วยครั้งล่าสุดเข้าโรงพยาบาลตั้งแต่23 สิงหา ก็เป็นไข้หอบเป็นปอดอักเสบแล้วก็หมอตรวจเจอติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อก็นอนโรงพยาบาลประมาณ8 คืน น้องหอบหอบมากเลย ก็เลยหายใจเองไม่ไหวก็เลยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ตอนพอหลังใส่ท่อช่วยหายใจก็ตรวจพบว่าติดเชื้อที่ลิ้นหัวใจ
ให้เข้าใจตี
ทำให้หัวใจตีบก็ตอนนี้ก็ใส่ท่อ42 วันแล้ว ก็อยู่ ICU มา42 วันแล้ว ก็ต้องอยู่เฝ้าตลอดดูแลเองทุกอย่าง24 ชั่วโมง ก็พ่อน้องก็ไม่ได้ทำงานต้องออกจากงาน มาช่วยกันดูแล ก็ไม่มีรายได้อะไร
เราจะขายของกิฟต์ช็อป
ก็ขาย ก็ลงทุนขายของไป ก็เอารถเข้าไฟแนนซ์รถมอเตอร์ไซค์เข้าไฟแนนซ์ไว้ เอาทุนมาซื้อของขาย ได้กำไรนิดๆหน่อยๆค่านมค่าแพมเพิร์สน้อง ค่าใช้จ่ายในแต่ละวันเพราะว่าน้องก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาท่อช่วยหายใจออกได้เมื่อไหร่ ก็รักษาตามอาการไปเรื่อยๆ
ที่น้องเกิดมานี่ก็ไม่ได้คิดอะไรเกิดมาก็เป็นลูกเรา ก็เอาไปทิ้งไหนไม่ได้ ก็ต้องหาเลี้ยงไปวันๆ
เหนื่อยบ้างแต่ก็ เลี้ยงก็ดูแลเต็มที่เพราะยังไงเขาก็เกิดมาแล้วเขาก็เลือกเกิดมาเป็นลูกเราแล้ว ก็ดูแลเต็มที่ทุกอย่าง ถ้า
ไม่เคยปล่อยให้อดให้อยาก
ทำทุกอย่างเพื่อเขาทางนั้นดูแลดีที่สุดก็เรียนกศนเอา ก็เรียนกศนม.ปลาย ก็ใกล้จบแล้ว ก็เรียนอาวุธเผื่อทำงานแต่ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนเพราะว่าต้องดูแลน้อง24 ชั่วโมงเลย
เลี้ยงหลานมาจากอายุ7 เดือนน่ะก็สงสารแล้วก็มีเหลนมาก็กำพร้าไม่ดีป่วยโรค แย่ แม่มันก็กำพร้าพ่อแม่ หลานจะมาเป็นอย่างนี้ทำไงได้นะ ตัวเองก็รับจ้างร่อนไม้กวาดมั่งเล็กๆน้อยๆ